สวัสดีครับพี่น้องว่าตะเลิกงานมาครับ แกะปั๊มน้ำครับสั่งรัศดามา ติดตั้งร้านเสริมสวยร้านสาวว่าน้ำบ่แห้งครับเลยแนะนำปั๊มนี่ครับไปใส่ครับ ปั๊มอัตโนมัติขนาดราคาประหยัดครับแถมหัวกะโหลกเช็ควาล์วมาเนาะพี่น้อง หนึ่งนิ้วเกลียวนอกพัน ผ้าพันเกลียวครับ เตรียมเพื่อสิเอาไปติดตั้งให้เพิ่นเนาะครับเนาะ อยู่ป่ายางครับพิกัดกับบ้านนาไต่นี่แหละครับพี่น้อง
ตู้บ่เตมาจีบ่ พ่อมาจีบ่ โอ้ พ่อใจบ่นี่ พ่อใจบ่
ติดตั้งปั๊มน้ำพี่น้อง เลิกงานมาต่อน้ำพี่น้อง ปั๊มอัตโนมัติ ทั้งผัก อันนี้น้ำธรรมดาครับบ่ได้บ่ได้ใส่ปั๊ม เปิดบัดนี้ผ่านปั๊มครับพี่น้อง อู้ นี่ครับ ผ่านปั๊มครับบัดนี้ ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้อง ว้าว อันนี้คือมันอยากตัดไว้นะครับจริงๆคันเราอยากให้มันแห้งกว่านี้ตลอด เราก็ตั้งให้มันปรับ ตัดช้ากว่านี้ก็ได้ครับแต่ส่ำนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ครับ เวลาสระใด แห้งหลายก็บ่ดีครับให้มันตัด นี่ครับร้าน พิกัดบ้านนาไต่พี่น้อง ไผว่างมักเสริมสวยก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นได้นะครับ หลานสาว อยู่ป่ายาง ป่ามันพี่น้อง ป่าบักโม ก่อนบ้านนาไต่นะครับระหว่างบ้านดินดำบ้านนาไต่ ก็มาติดตั้งให้เพิ่นนี่แหละครับอยู่ป่ายาง แล้วก็สิประกอบไว้ปิดฝาครอบให้เพิ่น ปิดฝาครอบปั๊มน้ำอัตโนมัติ นี่ครับ ราคาบ่แพงครับ สั่งรัศดา สั่งรัศดาไม่ถึงพันสองพี่น้องถือครับ แจ๋วครับพี่น้อง